สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับอีกหนึ่งไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคล ที่อยู่กับคนไทยเรามายาวนานมากแล้วนะคะ นั่นก็คือต้นอินทนิลนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ซึ่งในวันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักและมาชมความสวยงามของดอกอินทนิลพร้อมกับธรรมชาติสวยๆนะคะ และในวันนี้ต้องขอขอบคุณเครดิตภาพจากทีมงานเมืองเลยพี่น็อกฮันแนลด้วยนะคะ กับภาพบรรยากาศสวยๆและความสวยงามของต้นและดอกของอินทนิลนะคะ มาชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ ในด้านของความเชื่อนั้น คนไทยในสมัยโบราณเชื่อกันว่าต้นอินทนิลเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคล ที่มีความเชื่อกันว่าถ้าหากปลูกไว้จะช่วยสร้างความเป็นสิริมงคลทำให้ชีวิตไม่ตกต่ำ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมานะคะ และความหมายของคำว่าอินทนิล ซึ่งมีความหมายว่าพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ มีอิทธิฤทธิ์มาก ช่วยคุ้มครองศัตรูหรือภัยอันตรายทั้งปวง และเพื่อความเป็นสิริมงคล เชื่อกันว่าควรปลูกต้นอินทนิลไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆ ลักษณะของต้นอินทนิล อินทนิลเป็นไม้ยืนต้นที่มีขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่นะคะ ลำต้นจะตั้งตรง อีกทั้งยังเป็นไม้ผลัดใบ แต่เขาก็ผลิใบใหม่เร็วมากนะคะ กิ่งก้านสาขาจะแตกออกจากลำต้น เหนือจากพื้นดินไม่มากนักนะคะ มีเรือนยอดแผ่กว้าง คล้ายรูปร่ม ผิวของเปลือกลำต้นมักมีรอยด่าง ลำต้นมีสีเทาหรือสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เปลือกของเขาจะแตกเป็นร่อง หรือมีรอยแผลเป็น และมีความหนาประมาณ 1 เซนติเมตรนะคะ ลักษณะของใบจะมีลักษณะเป็นใบเดี่ยว ใบมีสีเขียว โคนใบมน ปลายใบเรียว แล้วก็มีติ่งแหลมนะคะ ส่วนลักษณะดอกจะออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง ดอกมีสีม่วงสด หรือม่วงอมชมพู หรือสีชมพูนะคะ และสีจะซีดจางลง เมื่อดอกเริ่มโรย ออกดอกประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายนนะคะ ส่วนลักษณะผลของเขาจะมีผลคล้ายรูปไข่หรือทรงรีนะคะ ผิวของผลจะมีลักษณะเป็นผิวเกลี้ยง และเมื่อผลแห้งนะคะ จะมีสีน้ำตาลแดง ผลเมื่อแห้งเต็มที่แล้วก็จะสามารถแตกออกและจะมีเมล็ดอยู่ข้างใน ซึ่งสามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ การขยายพันธุ์ต้นอินทนิลนิยมขยายพันธุ์ด้วยวิธีเพาะเมล็ดนะคะ และการปลูกก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ต้นอินทนิลจัดเป็นไม้ที่อยู่ในวงเดียวกับตะแบกนะคะ การปลูกก็เริ่มจากการเตรียมหลุม ใช้ดินทรายหรือดินร่วนซุย หรือดินทั่วไปก็ได้นะคะ ผสมกับขุยมะพร้าวในอัตราส่วน1:1นะคะ เมื่อหยอดเมล็ดลงในหลุมปลูกแล้ว ควรกลบดินบางๆ พรมด้วยน้ำสร้างความชุ่มชื้นนะคะ หรืออาจใช้ฟางข้าวปกคลุมไว้ก็ได้นะคะ โดยเมล็ดจะเริ่มงอกภายใน 20 วันนะคะ เมื่อผ่านไปประมาณ 4 เดือน ต้นอินทนิลจะมีกล้าสูงประมาณ 20 เซนติเมตร สามารถย้ายปลูกลงในแปลงปลูกได้นะคะเพื่อนๆ ต้นอินทนิลเป็นพืชที่ชอบแสงแดดจัดเต็มวันนะคะ เป็นพืชที่ทนแล้งและทนต่อทุกสภาพอากาศได้ดีนะคะ นิยมปลูกตามริมถนนทางเดิน และริมบ่อน้ำนะคะ และบางครั้งเขาก็เกิดได้เองตามธรรมชาติที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปนะคะ ตามท้องทุ่งนาท้องทุ่งไร่เหมือนที่เพื่อนๆเห็นในภาพนะคะ สำหรับการดูแลต้นอินทนิลก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ถ้าเราปลูกไว้เองภายในบ้าน เมื่อเขามีกิ่งก้านออกมาเยอะ เราก็สามารถตัดแต่งกิ่งให้เขาเพื่อความสวยงามได้นะคะ แต่ที่เพื่อนๆเห็นในภาพ ต้นนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งอะไร แต่เขาก็ออกดอกให้เราได้ชมความสวยงามทุกปีเลยนะคะ ก็นับได้ว่าต้นอินทนิลเป็นอีกหนึ่งไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลที่อยู่กับคนไทยเรามายาวนานนะคะ มีความสวยงาม การปลูกเลี้ยง การขยายพันธุ์ก็ง่ายไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ และมีบริเวณที่สามารถปลูกเขา เพราะเขาก็เป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างใหญ่นะคะเพื่อนๆ ก็ลองศึกษาและลองหามาปลูกดูนะคะ พิมพ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเครดิตภาพจากทีมงานเมืองเลยด้วยนะคะ ขอบคุณภาพสวยๆและวิวสวยๆจากจังหวัดเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่กับสาระดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ